สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่อ้วนพากินพาแซ่บพามายังถนนคนเดินเนาะจ้ะ ถนนคนเดินขอนแก่นเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้ามื้อนี้แม่อ้วนพามายังถนนคนเดินขอนแก่นเนาะจ้ะ ถนนคนเดินขอนแก่น ฝนกระตกลิ้นเด้อจ้ะพี่น้อง เอ๊ะฝนกระตกลิ้นพุ่นละจ้ะ ของกินเยอะแยะ มื้อนี้กับพาพ่อแม่พี่น้องมายังนะจ้ะถนนคนเดินขอนแก่นพุ่นละจ้ะของกินเยอะแยะ โอ้ยบ่ได้เอาโฮมมาพี่น้องเลย บ่ได้เอาโฮมลงรถจ้ะ ฝนกระตกแล้วบัดที่นี่ จุธามาศ เอาอันเอาหมวกเฮ็ดอันเป็นกล้องจ้ะพี่น้อง เอาละจ้ะของกิน เดี๋ยวยางเบิ่งไปสะก่อนเนาะจ้ะถ้าเขาอยากอีหยังเขาจะค่อยซื้อเอา จ้ะ เดินไปก่อนนะคะ
หลบมันมีที่หลบ
มากับมามือฝนตก นะคะอย่าลืมซื้อปิ้งอันตับไก่ไปอีฝ่ายนะมันเด้อ โอเคค่ะพวกเราจ้ะ รถเด้อลูกรถเด้อ ฝนก็ตก
ลูกละยี่สิบบาทนะคะ
ย่างไปเบิ่งสะก่อนเนาะจ้าเขาอยากอีหยังเขาจะค่อยซื้อเอา อยากกินอะไรค่อยซื้อเนาะจ้า ห่มก็บ่ได้เอาลงรถ <laughs>
ได้ได้แต่ว่าไปยัง
น้องออมบ่กินนั่นติน ไส้กรอกนั่นไหม เพิ่นซื้อขนมไปกินจ้ะพี่น้อง แต่สละ คนกำลังย่างออกมาม่านออกมาย่างถนนคนเดินจ้ะพี่น้องฝนก็ตกค่ำ มื้อนี้ก็ก็คิดมันอีหยังบุ ดีแต่ว่าฝนบ่ตกแฮงนะจ้ะพี่น้อง กล้วยทอดกล้วยชาบชาบ จ้ะ อันนี้ก็เป็นกับข้าวอาหารอีสานแม่ทองใบนะจ๊ะห่อหมกอีสาน น้องอ้อมซื้อขนมอยู่จ้ะพี่น้องเพิ่นอยากกินขนมก็เลยพาเพิ่นมาซื้อขนม นะจ๊ะ ซื้อขนมกิน ยังบ่ทันมาอยู่พุ่นพี่น้องอยู่ไกลๆพุ่น ฝนจ้ะท้องฟ้าฝนตกรินทั้งวัน ย่างเบิงย่างชมเนาะจ้ะ ข้าวจี่นั่นก็สิเป็นร้านข้าวจี่ หอมทุเรียนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวฟังทั้งนั้นเดี๋ยวก็สิไปย่างฟังทั้งนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวเราอยากอิหยังเราก็จะค่อยซื้อเอาเนาะจ้ะ เดินชมมื้อนี้คนก็สิบ่หลายปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าฝนตก จ้ะฝนตก ฝนตกริน
เขาปล่อยไว้มันสุกคนที่ ก็มันก็อยู่ที่น้ำน้ำเยอะเมื่อก่อนเราก็จะไป
น้องออมยังบ่ได้ย่างมาอยู่พี่น้องซื้ออีหยังบุพุ่น เดี๋ยวเดินกลับไปดูก่อนว่านางซื้ออะไร มาแล้ว จ้ะถ้าไปโซนทั้งพุ่นสิเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็ อ่าของเล่นเนาะจ้ะเป็นพวก ของเล่นของเอ่อเสื้อผ้าเนาะจ้ะโซนทั้งพุ่น ฟังทั้งพุ่นเนาะจ้ะ ได้พอแล้วเหรอ ยัง